ได้รู้
ใช้ปืนแล้วเหรอ
ฟื้นแล้วครับ
ใช้ใช้เนี่ยใช้ปืนแล้วน่ะตลง
อันที่ว่าเฮ็ดงานหน่อยแต่เงินหลายนี่ผมการันตีให้เลยมันบ่มีดอก
มันก็มีหลายอย่าง
เออมันก็มีหลายอย่าง แต่มื้อนี้นะมันคือเป็นจังซี่
อันเรื่องผู้คนใหม่คือจังไดครับนี่ครับคือคือจัดเต็มนะครับผม
อ๋ออันนั้น เอ่อตอนตอนตอนรับน้องตอนรับน้องไหม้
โอ ต้อนรับน้องตั้มครับผมน้องตั้มน้องหานอีกแล้วครับ
น้องฮานน้องฮาน ดงบาก
น้องหานสามคนนะพี่น้องเป๊ะซะ
สองสองสองคน
อันนั้นเดบ่แม่นเด
โอ้ยนี่ประจักษ์ร้องนี่มุดเดียว
สองคนผมอยู่ประจักษ์เด้
เอาดิโอ้
เออน้องฮานสองประจักษ์หนึ่ง
นี่ครับน้องใหม่ รุ่นสิบห้าบินรอบสุดท้ายป่ะ
ครับผม
บินรอบสุดท้ายว่าจังได๋ ตัวขึ้นยกแท้ เส้นเสือเส้นเสือแน่นี่หงทองนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งจาก่อนครับจาเพิ่น เลี้ยงต้อนรับน้องใหม่
อยากรู้สึกกินเลย
จาเฮ็ดหยังนี่ บละใบบละใบ จาเฮ็ดหยังครับผม
ใช่ไป
อยากให้ช่วยบอกด้วย
ไปครับ
เอาซื้อยัง
มีหยังให้ช่วยบ่ เอาเลือดบ่ มีดีบ่ตัวมีดีบ่
โอ้ยขวดเนี้ยหนึ่งพอดี น้องพ่อนพอดี
เออใช้ได้สิน่ะ
ครับ
โอ้ยพี่
เจ้าอยากให้เมียเจ้าหูจัก คุ้มเคยไว้
ก้อยก้อยก้อยพี่น้องก้อยก้อยก้อยเลี้ยงส่งโอ้ยบ่แม่น
มากินข้าวแลงกันพี่น้องครับผม
ต้อนรับต้อนรับน้องใหม่ต้อนรับน้องใหม่
มากินข้าวแลงกันไปครับพี่น้อง
ครับผม บาวเม่นบาวเม่น
อยู่ไหน
กินข้าวแลงนำกันมาสั่นว่าพุ่นน่ะ หอมหอม
กินข้าวแลงแล้วนะครับประมาณนั้น
ทูมาโลหยุดอีกแล้วครับพี่น้องโอ้ย
หลาน ก็เลยแห่ไปอยู่ให้คู่มาเนี่ย
ยังก็
ตอนนี้อยู่ที่พุ่ม
แม่
ซาบัตเด้มื้ออื่น <laughs> ซาบัตซาบัตซาบัตฮอลิเดย์พี่น้องมื้ออื่น วันหยุดครับวันเสาร์
สาวหน่อย
มื้อนี้จัดเต็มครับ
ก็เลยสร้างเงี้ย
เบิ่งว่าจะเต็ม
บ้านมันจนว่าลูกสาวได้ผัวไหม
โอ้ยพุ่นน่ะสมาชิกบ่แม่นน้อยๆเด้สมาชิก
เลยใหญ่มาอยู่บัดนี้
ตอนนี้ตอนนี้
อิสราเอล โอ้พุ่นน่ะ
แม่เฒ่าอยู่ไสบัดนี้
เห็นบ่
ยังอยู่ไต้หวันอยู่
เห็นบ่
แม่ครับ
เอามาเนี่ยเอามา
แม่เฒ่าจะได้ปีแล้ว
ห้าสิบกว่าแล้ว ตอนนี้เราเป็นฝึกคนใหม่ที่นะครับอยู่ในโรงงานแต่แม่แม่เฒ่าไปเป็น คนบ่คนพิการเป็นโรงพยาบาล
อืม
อันจังได๋ก็ใส่ไว้ไปขึ้นด่าแดงองตรงพุ่นพี่น้องเพิ่นด่าแดงองตรงเลย
โอ้หน้าแดงเว้ย ทั้งแตกความ หนาวหนาวหน้าแตกเว้ย
โอ้ยพุ่นน่ะไอ้ไว้ไปแก้วหนึงนะคักหลายเนาะป่าเนาะว่าตัว เจ้ว่าอัน อันบ่มีดีกรีเพิ่นว่านี่ๆใส่เข้าไปเลยขาสั่นเที่ยๆอย่างเดียวเด้อฮอดแต่เพื่อนว่าหั่นนะ โอ้ย นี่แหละครับตอนนี้ก็มาเพิ่มมาแล้วครับเจ็ดคนนะครับพี่น้อง
เจ็ดคน
อืม เดี๋ยวจะพาไปลุยปลามะเขือเทศ
มาไหม
ซ้ำนี่แหละครับผมมารายงานตัวพี่น้องทั้ง ที ไอ ซี ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ